มาเด้อจ้าพี่น้อง มิตรซี่ชาแนลนะจ๊ะ มาทานข้าวเย็นกันวันนี้นะจ๊ะ แซ่บๆ นัวๆ นะคะ กับข้าวบ้านๆ นะจ๊ะ ก็ขอให้เรามาทานกันเยอะจ้า <laughs> แซ่บจ้าพี่น้อง ไปนั่งจ้า
ถ่ายก่อนเนาะ
ไม่มีตั้งกล้อง
ป้าไม่กินนะ
เอานี่มาเร็วๆ
ไม่กินไป
เอาดีขึ้นไปข้างบนนู้นจ้ะ
อุ้ย
ช้อนค่ะ
ไปนั่งข้างบนอ่ะ ดียุงเยอะ ปง
ยุงกะหลายบักคักเด้อจ้า รีบฟ้าวกินเด้อจ้า
มันมาตอนนี้แหละ เราก็หาย
คือว่ายังไม่กิน
ไปกินข้าวข้างบน
ถ้ามึงยังไม่กินก็ไปเปิดประตูแล้วก็อยู่กับปู่ ยุงเข้าไป
กูรอพี่เหมียวมา
ปูนอนเนาะ
อะไร
เอ้ย มันไปไหนแล้ว
มาถ่ายเห็นไหม สั่น
ตอนแรกปิดคุมโปง ไม่น่อยเปิดหรอ เอาไหมเนี่ย กินไหม
จานมึงอยู่นู่น
กับข้าวมื้อนี้ก็สิเป็นหม้อปลาร้าเด้อจ้า แล้วก็ปลาสวายทอด ปลาสวายส้มทอด ไข่เจียวแหนมยั่วๆ เนาะ แล้วก็น้ำพริกผง
ตาอุ้ง
ก็ผักต้ม
เออ ลืม ลืม ลืม
ก็แตง น้ำพริก แล้วก็จะมีข้าวสวยนะจ๊ะ ติดขนนิดนึง ก็มีแคบไก่ นี่จ้า ในวัน
ไม่เปรี้ยว เขาเต็มหม้อเลย
ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ
ก็เอา